สิ่งที่เราจะพูดต่อจากนี้ไปเนี่ยจะมีความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีความสำคัญโดยเฉพาะสำหรับโรงเรียนที่เข้าร่วมกับโครงการ Digital Vaccine Powered by DQ ไม่ว่าจะไปอยู่กับทางกระทรวง ดี อี นะครับ หรือว่าโครงการของเราในสสส ก็ตามแต่ แต่ว่าอยากจะเล่าเพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจว่าเส้นทางการเดินทางของ Digital Vaccine Powered by DQ ทำไมถึงกำลังจะกลายมาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในการสร้างพลเมืองดิจิทัลในยุค เอ ไอ แบบนี้ จริงๆเราต้องเริ่มต้นจากงานอีเวนท์ที่เราไปที่
อืม
เอ ไอ Bangkok Week นะฮะ
อ่ะ yes
Yes
เรามีหัวข้ออ่า เอ ไอ in education
ใช่ เราได้พูดถึงเรื่องของการนำมานะครับ adopt เอ ไอ สู่การเรียนการสอนโรงเรียนนำไปใช้ในการบริหารและอื่นๆ ในวันนั้นเนี่ยเราก็ได้พูดไปโดยที่สร้างความเรียกว่าความตื่นเต้นนะครับให้กับครูหลายๆคน เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น บางโรงเรียนที่เรารู้จักนะครับ ถึงกับกลับไปแล้วก็สร้างเนื้อหาเป็นคลาสที่สอนเรื่อง เอ ไอ โดยเฉพาะ เท่านั้นไม่พอครับ ผมกับจัสตินเนี่ยได้เดินทางไปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ไปไปศึกษาไปหารือไปพูดคุย ไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องของการป้องกันภัยเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเราได้พูดถึงเรื่องของการเสริมสร้างสมรรถนะให้กับเด็กประถมวัยมัธยมต้นมัธยมปลายครูผู้ปกครอง แล้วก็ไปถึงผู้นำของโรงเรียนด้วย หลังจากวันนั้นเนี่ยพอเราได้เปิดตัวที่งาน เอ ไอ Bangkok Week ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วใช้คำว่าเปิดเปิดตัวไหมลูกไม่รู้สึกเท่าไหร่รู้สึกว่า
ไม่รู้สึกว่าเราทำมาหลายปีแล้ว
ใช่
<laughs>
<laughs> รู้สึกว่าเป็นการรวมพลคนที่ให้ความสำคัญ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ทางเรานะครับก็ได้นัดหมายกับ ดร. Yuhyun Park ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิด Digital Vaccine ตัว Powered by DQ เนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็น global standard ที่นำมาใช้เป็นเวลาหลายปีแล้ว
ใช่
นะครับ มีข่าวดีจะบอกนะครับ แต่เริ่มต้นเนี่ยขออนุญาตพูดถึงพันธกิจของเราที่เราเดินทางและเราไปคุยอะไรกับดรพาร์คกันบ้างครับ ในวันนั้นเราได้ไปประชุมที่ เอช คิว นะครับ คือ Headquarter สำนักงานใหญ่ของสถาบัน DQ โดยได้นำรายละเอียดความสำเร็จการดำเนินงานของ Digital Vaccine ซึ่งก็ได้สร้างความประทับใจในความสำเร็จ ดรพาร์คก็มีโอกาสได้เห็นความสำเร็จของเรา เพราะว่าเราก็เอาสไลด์แล้วก็ Multivision ของเราเนี่ยไปเปิดให้ท่านดูว่าเรา active ยังไง เราทำอย่างไร แล้วเราเข้าถึงหน่วยงานไหนบ้าง โรงเรียนไหนบ้างนะครับ เขาก็ได้บอกให้เราฟังว่าประเทศที่ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆอยู่ ซึ่งอยู่ใน top ไฟว์ นะครับ เป็นเรื่องที่น่าน่าดีใจมากนะครับ เราได้พูดถึงเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะของดิจิทัลในยุคของ เอ ไอ นะครับ ไม่ว่าได้เล่าให้ฟังว่าแพลตฟอร์ม Digital Vaccine ของเราทำอย่างไรนะครับ เป็นต้นแบบอย่างไรนะครับ ดรพาร์คก็ได้เล่าให้ฟังว่าเขาก็ได้เอาสิ่งที่สำเร็จโดยสมาคม D-Tech ของเรานั้น ไปเล่าในงาน World Knowledge Forum ที่กวงจู เป็นงานใหญ่มาก ก็รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจ เพราะว่ารู้จัสตินรู้สึกไงตอนที่ดรพาร์คพูดถึงความเรียกว่าความทะเยอทะยานของเราความ productive ของ Digital Vaccine
โอ้ก็ก็ดีใจนะครับที่เขาได้ติดตามผลงานพวกเรา แล้วก็เขาก็ ชื่นชมเราอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเอ่อก็เป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากที่สุดนะในวันนั้นที่เราไปเจอที่สิงคโปร์ก็คือการที่เราได้มาคุยด้วยกัน พูดถึงเรื่องของ framework ประเทศไทย
อืมจริง ใช่
กับของทาง DQ ซึ่งก็รู้สึกว่าเออเราสามารถที่จะเป็นอันดับต้นๆของเอเชียได้เลยในเรื่องของอ่า Digital Literacy หรือว่า เอ ไอ Literacy ในด้านของ DQ นะครับ
โดยดรพาร์คนะครับได้เห็นความพิเศษสำคัญที่ทางสมาคม D-Tech ภายใต้ Digital Vaccine นะครับได้จัดการเทียบเคียง framework อย่างที่จัสตินบอก ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะดิจิทัล ที่เราร่วมกับทางกระทรวงดี และรูปแบบของการดำเนินงานของโครงการอย่าง Digital Citizen Creators ที่ได้รวบรวมระดับการเป็นพลเมืองดิจิทัลเพิ่มขึ้นสู่การเป็น Digital Creator ซึ่งเราได้มุ่งเน้นการเพิ่มความสามารถในการเฝ้าระวังในยุค เอ ไอ จึงได้ร่วมกันคิดนำเสนอการให้โรงเรียนในประเทศไทยนะครับได้มีโอกาสในการที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียน เอ ไอ เวลาพูดถึงคำว่าโรงเรียน เอ ไอ มีสองนัยยะนะนัยยะที่หนึ่งก็คือโรงเรียนเองนั้นสามารถใช้ เอ ไอ ในการบริหารจัดการในการสร้างพลเมืองดิจิทัล อย่างที่สองนะครับซึ่งล่าสุดที่เราไปเปิดตัวเดี๋ยวได้คุยดูกันต่อนะครับก็คือที่งาน DQ Innovation สองพันยี่สิบห้า คือการที่ระบบ Digital Vaccine Powered by DQ นั้นสามารถที่จะให้คุณครูนั้นนะครับตั้งต้นในการสอนเนื้อหาทางด้าน Digital Literacy เอ ไอ Literacy และ Sustain อย่างมีมาตรฐานไทยและสากลในเวลาเดียวกัน ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ การพูดคุยกับดรพาร์คในวันนั้นเนี่ยเรานำมาซึ่งเรียกว่าเป็น the next DQ the next generation ของการเป็น
อ่า
Digital Intelligence สำหรับคนไทยที่เรากำลังกระจายไปตามโรงเรียนต่างๆนะครับ รายละเอียดต่างๆนี่ผมอยากให้เข้าไปคลิกดูรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ เพราะว่าเรื่องที่เรานำเสนอนั้นเรายังไม่สามารถที่จะบอกคนได้ทั่วไปได้ในเวลาเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละคนด้วย
อืม
แต่ละโรงเรียนด้วยนะครับ โรงเรียนที่เคยอยู่กับเราก็พร้อมแล้วก็ขึ้นขบวนกันไป แต่ส่วนที่กำลังตามกันมา เราก็ไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างที่เราสัญญากันมาโดยตลอด
อืม